สักสายนะครับคุณตุ่มจากร้อยเอ็ดครับ
ได้ครับ
ครับสวัสดีครับคุณตุ่มครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณตุ่ม
เรื่องมรดกของน้องชายหรือลูกชายนะ
น้องชายค่ะ
น้องชายครับ
เป็นยังไงน้องชายเสียชีวิตเหรอครับ
ไม่เสียชีวิตค่ะ ถามเอาไว้เพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็น เอ่อที่จะต้องปฏิบัติต่อไป เขาโสดเขาไม่มีครอบครัว เขามีมรดก ถ้าเขาเสียชีวิตไปใครจะมีสิทธิ์ป้าอยากรู้แค่นี้
อืม
เขามีพี่สองคน
อ่า
สองคนก็คือป้ากับพี่ชายอีกคนหนึ่ง
อื
อืม
ม มีพี่พ่อแม่ก็ตายหมดแล้วใช่ไหม
เสียหมดแล้วค่ะ ไม่มีเขาไม่ได้ทำพินัยกรรมค่ะ
เป็นคน เป็นคนโสดไม่มีลูกเมียมีแต่พี่น้องสองคนนะ
ค่ะ
เขาตายไปทรัพย์มรดกของเขาจะตกได้แก่ใครนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะมีผมกับบินอยู่ด้วยนะนั่นน่ะนี่นะเขามีโอกาสจะยกให้ผมสองคนนี้ก็ได้
อ๋อ
ใช
นะคุณตุ่ม
่
ถ้า
นะ
ถ้ายกให้ถ้ายกให้ต้องมาอยู่ที่นี่นะ
ครับ
ใช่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 ไปไปไปอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อำเภออะไรอ่ะพี่
โอ้ยได้ได้ได้เลยได้เลยไป
อำเภอสุวรรณภูมิค่ะ
โอ
เออดีเสียด้วยนะทองคำอ่ะ
้ อ๋อ
คืออย่างนี้ครับป้าตุ่ม มรดกของพี่ชายน้องพี่น้องกันน่ะถ้าเกิดใครคนหนึ่งคนหนึ่งตายไปแล้วก็ไม่มีทายาทเนี่ยจะตกได้แก่ใครเนี่ยฟังอาจารย์ตอบตรงนี้นะ
ค่ะ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ได้ครับกรณีที่บิดามารดานะครับบุตรแล้วก็ภรรยาไม่มีแล้วนะครับ ก็จะได้แก่พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะครับ อันดับสามก่อนนะครับพี่ตุ่มครับเพราะฉะนั้นพี่ตุ่มกับน้องชายและพี่ชายหรือหรือแล้วแต่สามท่านเนี่ยครับก็จะเหลือสองคนก็จะได้รับมรดกนะครับในส่วนของคนน้องชายที่เสียนะครับส่วนละเท่าเท่ากันนะครับพี่นะครับเว้นแต่นะครับน้องชายจะทำพินัยกรรมจำหน่ายจ่ายโอนไว้ในระหว่างที่มีชีวิตหรือจำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนแล้วในระหว่างมีชีวิตหมดแล้วนะครับเว้นแต่สองตัวนะครับที่เหลือถ้าไม่มีใครก็ได้ทายาทโดยธรรม
ค่ะ
ก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันครับ
อ๋อค่ะ
อืมตกได้แก่
ครับผม
ทีนี้
พี่น้อง
คราวนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือเขามีโฉนดนะคะ ที่ดินที่ว่านี่
ครับ
แต่เขาฝากโฉนดไว้กับหลานสาว เพราะว่าเขาไม่รู้หนังสือเขาไม่เก็บเอกสารเองอะไรเองเขาฝากไว้เขาไม่ได้ให้
ครับครับ
อืม
นะ แต่เขาฝากไว้เฉยๆ
น่าเดี๋ยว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 หลานสาวนั่นลูกใคร
ครับ
ลูกของพี่สาวเขาแต่พี่สาวเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อ่านั่นนั่นเดี๋ยว
พี่สาวเขาก็คือน้อง
นั่นแหละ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 นั่นน่ะโผล่มาอีกคนนะโผล่มาอีกคนหนึ่งแล้ว
พี่สาว
ครับ
พี่น้องจริงๆอ่ะกี่คน
พี่น้องจริงๆหกคนตายไปสามเหลือสามนี่แหละ
นะ
อืม
แล้วคนที่ตายน่ะมีลูกไหม
คนที่ตายก็มีลูกนี่แหละที่หลานสาวที่เขาฝากไอ้โฉนดไว้นี่แหละ
โอเคฟังอาจารย์เพิ่มเติมครับเชิญครับอาจารย์
ครับมันจะมีปัญหาตอนรับมรดกแทนที่นะครับ
ค่ะ
ถ้าผู้เป็นทายาทอันดับสามถึงแก่ความตายหรือถูกจำกัดไม่รับมรดกแล้วก็มีผู้สืบสันดานนะครับก็ให้รับมรดกแทนที่ได้ นะครับเพราะงั้นตัวตัวน้องตัว ตัวพี่หรือญาติของน้องของเราที่ตายไปก่อนนะครับเขาจะมีหลานอยู่เนี่ยหลานเขาจะรับมรดกแทนที่นะครับพี่น้องของพี่ตุ่มเนี่ยครับแทนนะครับ
หลาน
ค่ะ
เหมือนกับคนที่อยู่ยังมีชีวิตอยู่ครับพี่ครับ
อืม
ค่ะ
นะครับแต่รับมรดกแทนที่ก็แบ่งกับพี่ตุ่มนะไม่ใช่รับไปทั้งหมดนะ
อืม ใช่ครับ
เว้นแต่ระวังนะเขาจะจำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่มีชีวิตแต่นะพี่ตุ่มต้อง
อืม
อืม
คุยกันให้ดีๆนะครับแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับถ้าเขาจ่ายโอน
ป้าตุ่ม
อาจจะไป ครับผม
ป้าตุ่ม
ค่ะ
พี่น้องหกคนน่ะมีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของพี่น้องคนนี้มีสิทธิ์เลยถ้าเขาตายไปแล้วลูกเขาก็ลูกเขามารับแทนถ้าเขาไม่มีลูกคนที่ตายไปไม่มีลูกจบ
อืม
อ๋อเหรอคะ
เอา ใช่เพราะงั้นหลานเขามีสิทธิ์มารับแทนพี่น้องของป้าตุ่มนะใช่มีสิทธิ์
อ๋อ
ครับ
ทีนี้เรื่องนี้เราถึงบอกว่า
อ๋อ
บางทีพี่น้องกันไม่ได้ดีกันหรอก
อืม
แต่อย่าลืมนะวันที่เขาโสดเขาตายไปมันตกได้แก่พ่อแม่พี่น้องนะลูกหลานเขานะเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
มันตกมานะเพราะงั้นในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ดูแลเขาดีๆนะครับใครดูแลดีเขาก็ยกให้คนนั้นแหละผมเชื่อว่างั้นนะถ้าเขาทำพินัยกรรมเขายกให้ใครก็ได้ยกให้หลานก็ได้ยกให้ลูกไอ้พี่น้องคนใดคนหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเขาไม่ทำพินัยกรรมก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าตกได้แก่พี่น้องทุกคนพี่น้องคนไหนตาย
ค่ะ แต่ แต่แต่เขาไม่ได้ทำมาค่ะ
พี่น้องคนไหนตายก็ตกได้แก่ลูกของคนที่ตายสมมุติอ่ะเขาแบ่งเป็นส่วนหมดอ่ะหกคนก็หกส่วนส่วนที่หก
ครับ ครับ
พ่อเขาตายมีหลานสามคนก็เอาไปส่วนกันสามคนเขาก็แบ่งกันเอง
อืม
ครับถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
อืมเอานะป้าตุ่มนะเข้าใจแล้วนะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
ดูแลน้องชายดีๆอ่ะดูแลดีๆดูแลดีๆอ่าถึงบอกว่านี่ไงนี่ไงยังมีบุคคลภายนอกอีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ